เสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ โอ้ น่ารักมากเลยแสดงว่าพร้อมแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณแกงส้มเดอะสตาร์ค่ะ
ในขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เวลาที่เจออะไรฉันเซ็งก็เลยอารมณ์ไม่ดีไม่มีได้ทำให้ใจกังวลกระวายไม่ได้สักอย่างก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันยิ้มทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจไม่มีแค่เธอจะทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดีก็ยังเป็นเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ ว่าไง คนเดียวเท่านั้นเลยสามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เธอเหนื่อยล้า แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้มันติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร ว่าไง โอเคแค่อยากให้รู้มันเสพติดที่เธอมันฝังในความคิดขโมยใจไปทีละนิดทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้มันทำให้โลกที่วุ่นวายหยุดเคลื่อนหยุดไหวเลยเหมือนว่าฉันนั้นฝันไปเก็บยิ้มเธอไว้ในใจว่า คนเดียวเท่านั้นเลยสามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป พร้อมกันป่ะแค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เธอเหนื่อยล้า แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้มันติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เธอเหนื่อยล้า แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้มันติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร ว่าไง สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว Fashion Island นะครับผมผมแกงส้มธนภัทรนะครับแม่วันนี้ปีใหม่คนเยอะจริงเลยนะฮะเอาเลยขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ เออนะฮะสวัสดีนะฮะข้างหน้านะฮะหลานๆนะฮะ ที่มาดูน้าในวันนี้นะฮะปีใหม่แล้วนะฮะก็รู้สึกว่าโตขึ้นอีกแล้วหนึ่งปีนะฮะรู้สึกใจหายนะฮะอะไรนะโอ้ มีคนข้างหน้าบอกว่าแก โอ้โห มันสะเทือนใจนะฮะบอกเลยว่าสะเทือนใจนะฮะไม่เป็นไรนะฮะถึงเราจะอายุมากนะวันนี้วันนี้นะครับนอกจากเป็นน้องๆนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นหลานๆมาฟังนะครับน้าแกงส้มนะฮะวันนี้จะร้องเพลงให้ฟังนะฮะ ยังไม่ขนาดนั้นใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคผมยังไม่แก่มากนะฮะเดี๋ยวมันจะสะเทือนนะฮะโอเคอ่าโอเค มาวันนี้นะครับมีความสนุกมากมายนะครับมาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะครับปีใหม่นะครับนอกจากจะอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้ววันนี้นะครับขอเป็นส่วนหนึ่งที่มามอบความสุขให้ทุกคนใน Gift Festival ในวันนี้นะครับที่ Fashion Island นะครับผมอ่ะขอเพลงสนุกๆอีกสักเพลงนะครับจัดมาเลยครับผม